พันฤทธิ์
สวัสดีครับ
โอ้ช่วงหลังนี่สดมากเลยอ่ะชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ก็ชนะมา4ไฟต์ติดแล้วครับ
จำได้ไหมชนะใครบ้าง
ก็ชนะน็อกก้องไกลครับ แล้วก็มาชนะอเล็กซี่ครับ
ก้องไก่
แล้วก็มาชนะวรพลครับ
อ่า
แล้วก็ไฟต์ล่าสุดก็ชนะน็อกซุปเปอร์บอลไปครับ
อ่า โอ้โหสดมากๆไฟต์ต่อไปแล้วมีโปรแกรมแล้วด้วย
ก็มีแล้วครับ
เสือคิม
เจอสกิมครับ
ของหนักเลยไม่มีของเบาเลยช่วงหลังๆเนี่ย
ก็ตั้งแต่ต่อยวันมาไม่เคยมีของเบาเลยครับ
ไม่มีของเบาเลยนะครับ เป็นไงเจอเสือคิม
ก็ผมว่าก็อยู่ที่อาวุธครับ ใครเร็วกว่าก็อาจจะ
อยู่ที่จังหวะนะ
ใครเร็วกว่าก็อาจจะร่วงครับ
มันเป็นไปได้หมดเลย
ใช่ครับ
นวมเล็กเพราะเขาก็กล้าบวกกล้าแลกเหมือนกันเขาก็บวกยับเหมือนกัน
เขาก็บวกยับเหมือนกันครับ
เราก็สไตล์บู๊เหมือนกัน
ใช่ครับก็ต่างคนต่างบูครับ
อ ยู่ที่จังหวะจริงๆ
ใช่ครับ
ใครโดนใครก่อนอะไรประมาณนั้นเลย
ก็อยู่ที่ว่าใครจะโดนก่อนกัน
แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือช่วงหลังเนี่ยเราดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยมันเกิดจากอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ผมเมื่อก่อนก็แพ้บ่อยครับ แล้วก็เอาเกมที่ว่าแพ้กลับมาทบทวนตัวเองครับก็เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแก้ไขตัวเองว่าตรงไหนจุดบอด
อ่า อืม
ตรงไหนที่ว่าเราออกไปแล้วแบบมันผลเสียต่อการต่อยครับ ก็กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
ก็ทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ลูกพี่เราอ่ะเขาน้าปะพี่บอลอ่ะ
ก็เหมือน
เป็นน้าหลานปะ
น้าหลานครับ
พี่บอลอาจารย์บอลสอนอะไรเราบ้าง
ก็แต่เราไฟก็แกเข้ามาเตือนแกเข้ามาสอนให้ทุกไฟครับ
ตลอดนะ
ก็
ก็ได้เยอะอยู่จากพี่บอล
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่ต่อยก้องไกลแกก็แบบไม่เคยพอมีรายการซ้อมก็แบบ
อืม
เข้ามาประชิดแล้วครับก็เข้ามาแบบกระตุ้น
ครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าอนาคตเราตั้งเป้าจะลดเวทลงไป
ก็
ตอนนี้ต่อยอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ต่อย140ครับ
จะลดลงไปเท่าไหร่
ก็อนาคตก็อาจจะถึง135ครับ
ได้ไหมคิดว่า
ก็อาจจะว่าน่าจะทำได้ครับ
ต้องลองดูเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดจะปล่อยไป145ก็ใหญ่ไป
แต่145ผมเคยผ่านมาแล้วครับ
เราตัวเล็ก
เคยผ่านมาแล้วตอน
ถ้า135ทำได้ดีสวยเลยอ่ะ
135ครับ
นะตอนนี้มีเป้าหมายถึงหวังสัญญาเลยไหม
ก็ตอนนี้ก็
เพราะว่าฟอร์มเราดีไงมันก็น่าลุ้นอยู่นะ
ความหวังก็ ตอนนี้ความหวังก็ต้องการสัญญาวันก่อนครับ
ไม่แน่ไฟนี้ถ้าเกิดชนะสวยๆได้อาจจะได้สัญญาใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม ใช่
วันไหนนะต่อยวันไหนนะ
ต่อยวันที่ 20 ธันวาครับ
วันลุมพินี 92 ก็รายการใหญ่อยู่นะ
วันลุมพินีเข้าต่อ ครับผม
มีโค้ชนายมีใครบ้างอะ
มีชาโดครับชาโดสิทธิชัยครับ
ชาโดสิทธิชัยโอ้มีคู่ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีพวกธงชัยน้อย พวกยอดธงชัยครับ
อ๋อธงชัยน้อยด้วย อ่ะก็ขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยครับน้องชาย
ก็ฝากทุกคนช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ไฟทุกๆไฟผมก็จะทำให้เต็มที่และผลงานก็อาจจะออกมาดีเกือบทุกไฟก็ได้ครับ
ได้กี่โบนัสแล้วเนี่ยที่วันลุมพินี
ก็ได้มา2โบนัสครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ